สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาคุยตามหัวข้อเลยก็คือจะอัพตัวเดียวเนี่ยเป็น boost 3ขั้น 2 เลยดีไหม หรือทำตัว sup เป็นขั้นเป็น boost 3ดี มันเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกอะซึ่งแบบ คือมันต้องเลือกอะมันไม่เลือกก็ไม่ได้ เหตุผลเป็นดังนี้นะครับ ต้องอธิบายก่อนว่ามันมีปัญหานะ คือไอ้ลูกแก้วดำเนี่ยมันได้จากโคล่าและโคล่าได้จากการเปิดตู้กาชา การเปิดตู้กาชาใช้เพชร หมายความว่าคุณจะมีอันนี้เยอะหรือน้อยอยู่ที่คุณใช้เพชรมากหรือน้อย นั่นเองนะครับเพชรคือปัจจัยทำให้คุณมีลูกแก้วโคล่าอยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนนะ มันอยู่ที่เพชรเป็นหลักและเพชรส่วนใหญ่คนจะเปิดกันอย่างเช่นผมเนี่ยผมจะเปิดอยู่ที่แค่2กรณีหลักๆนะครับกรณีแรกคือเปิดเอาสุ่มตัว EX กรณีที่2แบบตู้คุ้มจริงๆอ่ะเช่นแบบตู้10ตู้100และได้ตัวละครหลายๆตัวเพื่อเอาโคล่าผมจะยอมเสียแค่2กรณีดังนั้นหมายความว่าไอเนี่ยลูกแก้วดำเนี่ยลูกแก้วโคล่าเนี่ยจะไม่ได้มีมาบ่อยๆหมายความว่าถ้าหมดแล้ว หมดเลยครับและต้องรอจนกว่าจะได้เพชรใหม่ถึงจะสามารถแลกอันนี้ได้ต่อนั่นเองอ่ะเดี๋ยวต้องบอกเอาให้เคลียร์ก่อนเผื่อบางคนตามไม่ทันนะครับ โคล่าไปที่โคล่าเลย จากนั้นมาที่ลูกแก้วเศษตรงนี้เลยครับแลกได้วันละ100นั่นเองทุกๆ100โคล่าก็คือ100เศษลูกแก้ว นั่นเองนะครับคือยอดมันตรงกันเนาะอัตรา1ต่อ1กับแบบที่2อัตรา1ต่อ2อันนี้มันไม่คุ้มผมเลยไม่แนะนำนะครับแนะนำให้1ต่อ1อย่างเดียวแลกเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ครับเอาล่ะทีนี้พอเราได้คำตอบทุกอย่างงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าหัวข้อที่เราจะคุยกันเลยนะครับ สำหรับ เรียกง่ายๆว่าแบบไหนก็ไม่มีผิดถูกเอาที่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวถ้าเป็นผมความคิดเห็นผมคนเดียวนะครับเป็นดังนี้ผมจะทำสำหรับตัวซับก่อน ประเด็นคือ ที่ผมอยากให้ทำซับก่อนเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่ทำซับแล้วเนี่ยแต่ว่าทำแค่ขั้นแรกพอนะ อันนี้ผมมีคำอธิบายนะว่าทำไมผมถึงไม่ทำตัวเดียวแบบ boost 3ขั้น2ไปเลยเช่นยกตัวอย่างนี้ดีกว่า อย่างผมมีตัวไคโดอย่างเงี้ย หลักๆผมก็อยากทำนะ boost 3ขั้น2อย่างโซโลเนี่ยก็อยากทำเลยเพราะเวล100แล้วไงถูกป่ะเวล100เสร็จมันก็ทำต่อได้เลยแต่มีเหตุผลที่ไม่ทำ ดังนี้นะครับ ไปที่ boost 3ขั้น2เห็นไหมครับว่าใช้อยู่ประมาณ 3,500 3475เนี่ย3475ผมวงเล็บว่า 3,500 เลยครับ หมายความว่า1ตัวใช้ 3,500 เอาล่ะทีนี้ขั้นอันนี้แค่ขั้น2นะ ทีนี้เรามานับขั้นแรกบ้างใช้อยู่ประมาณ780เอาง่ายๆก็คือเราอัพขั้น3ได้อะไรนะ boost 3ขั้น1ได้4ตัว ต่อ boost ตันเนี่ย1ตัว เคลียร์ป่ะพอผมเห็นถึงปริมาณแล้วว่ามัน1ต่อ4เลยว่ะ แต่ตัวละคร sup ที่เราต้องอัพกี่ตัวนะ4ละ10 3 4 30ตัวใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะมันเป็นประเด็นละทีนี้เดี๋ยวต่อว่าอันนี้คือเหตุผลละที่ผมว่าเอ้ยทำ sup ก่อนดีกว่าเหตุผลเป็นดังนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยเช่นอย่างตัวไคโดเนี่ยตอนนี้เล่นได้ครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยครับแต่ประเด็นคือตัว EX ตัวละครนั้นเนี่ยวันใดวันหนึ่ง ก็ต้องเล่นไม่ได้ถูกไหมครับคือมันต้องโดนมาทดแทนอ่ะเช่นอย่างโรเจอร์เงี้ยตอนแรกเล่นอย่างสบายเลยโรเจอร์ตอนนี้เล่นลำบากขึ้นเยอะใช่ไหมอย่างตัวแชงค์อะ buff มาอะดีขึ้นอย่างเงี้ยอย่างโซโลตอนนี้เล่นโอเคอยู่แล้วเพราะเพิ่งมาอย่างอาคาเงี้ยเคยเล่นสนุกมากตอนนี้ไม่มีใครเล่นเลย หมายความว่าทุกตัวมันต้องโดน nerf อะเรียกกันดีกว่าพอเรารู้ว่ามันต้องโดน nerf ปุ๊บอัพแล้วมันจะคุ้มไหมเห็นป่ะอันนั้นคือปัจจัยแรกปัจจัยที่2ก็คือ การจัด sup เนี่ยควรเอาตัว EX มาใส่นะครับอย่าง sup ที่ผมจะทำเป็นแบบนี้นะครับ1 2 3อันนี้แค่สีน้ำเงินนะแค่ยกตัวอย่างนะครับ พอเป็นแบบนี้ปั๊บหมายความว่าผมทำ sup ตัว EX พวกนี้ได้เลยและไอตัว EX พวกนี้สามารถเล่น main หลักได้ด้วยใช่ไหมนี่แหละครับจะเป็นการอัพที่คุ้มที่สุดก็คือเล่น main ก็ได้แต่ถ้าวันไหน main เล่นไม่ได้เอาลงมาเป็น sup แบบนี้ ได้ทันทีเพราะอย่างตอนนี้บางคนก็เล่นลูฟี่เป็น main หลักถูกป่ะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันเล่นไม่ได้อะเราก็มาเป็น sup ต่อได้เลยอันเนี้ยผมเลยมองว่ามันเป็นวิธีที่คุ้มที่สุดสำหรับผม นั่นเองนะครับแล้วทีนี้มันก็กลับไปที่คำตอบครับว่าแล้วทำไมไม่ทำลูฟี่ตัวเดียวเลยวะ งงไหมทำลูฟี่ตัวเดียวไปเลยเอาแบบ boost 3ขั้น2ไปเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันบ้างอันนี้ เรียกง่ายๆว่าเป็นคำตอบสำหรับตัว sup จะได้เห็นภาพตรงกันนะครับ ต้องเอาให้เห็นแบบนี้ไงมันจะได้ชัดเจน ขอเอาสีเขียวเข้ามานะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย เรียกง่ายๆว่าทำการเอาที่ใส่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวอกก่อนเอาวอกก่อนเอาวอก มันต้องเอาออกให้เรียบร้อยก่อนไง อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำภาพให้เห็นเป็นดังนี้นะครับแต่ว่าภาพนี้อาจจะ ไม่เต็ม 100% ชัวร์เหตุผลเพราะผมไม่มีตัว4ดาว boost 3ขั้น2ดังนั้นผมเลยไม่รู้เปอร์เซ็นต์แต่เปอร์เซ็นต์ที่นับไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 17.8 นะครับไอ1ตัวเนี่ยถ้า boost 3ขั้น2อยู่ที่ 17.8 นะครับทีนี้ผมเอาตัวละครนี้ลงมาเลยนะเพื่อที่จะได้ดูว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ โอเคหมายความว่าถ้าแค่ boost 1เนี่ย ไอ boost 2เฉยๆเนี่ย แบบยังไม่อัพอะไรเลยเนี่ยจะได้ที่ 16.1 แต่ถ้า boost 3ขั้น2จะได้ 17.8 หมายความว่า1ตัวละครจะต่างกันที่ 1.6 ถูกไหมเอาละทีนี้มันเป็นคำตอบแล้ว ถ้าผมทำไอ มันเรียกว่า1ต่อ4ถูกป่ะ1ต่อ4เคลียร์นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างแบบที่ผมพอมีอัพไปแล้วบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวนี้ นามิผมอัพไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 29 แต่ถ้าเต็มตรงนี้เบ็ดเสร็จคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 17.1 ส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นไม่น่าพลาดนะเพราะขั้น1ไง อีก 0.7 ก็จะมาจากขั้น 2 ตอนแบบเต็มๆนะครับเพราะมันต่างกันที่ 5% และอันนี้ผมอัพมาแล้วครึ่งทาง โอเคไหมครึ่งทางคือเพิ่มมา 0.5 อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาอันเนี้ยเป็น base นะครับก็คือ 1 ตัวถ้า boost 3ขั้น 1 นะจะได้อยู่แค่ 17อ่ะตีเลย 17อ่ะพอ 17 เนี่ยเราเอามี 4 ตัว 17 คูณ 4 ครับ คูณไปเลยก็เป็นอยู่ที่ประมาณ 68 ใช่ไหม มันเป็นประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเราเอา boost 3มันเรียกว่ายังไงวะถ้า boost 3ขั้น 1เดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขให้ดีกว่าจะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกันนะ17คูณ4นะครับก็จะเท่ากับ 68 อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะอ่ะแล้วก็ทีเนี้ยอันเนี้ยเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือทำตัวเดียวแบบตันไปเลยก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะก็จะเป็น 17.8 ใช่ป่ะแต่ว่าตัวธรรมดาที่ยังไม่ได้อัพเนี่ยอยู่ที่ 16.1 งั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณแบบ 4 ตัวเท่ากันนะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะที่ผมคำนวณให้แล้วก็คือ 66.1 งั้นหมายความว่ายังน้อยกว่าประมาณ 0.2 ชัดเจนไหมครับ ดังนั้นผมเลยบอกว่าทำหลายๆตัวดีกว่านั่นเองอันนี้มันเป็นคำตอบของผมนะส่วนถ้าใครไม่เห็นด้วยแบบแค่ 0.2 เองช่างมันแล้วกันตอนไหนเล่นไม่ได้ค่อยเอามาทำ sup แต่อันนั้นพูดในกรณีที่คุณสามารถเอาเนี้ยเป็น sup ได้อ่ะทีนี้มันมีปัญหาละ ผมยกตัวอย่างนะอันนี้เป็นสีเขียวเหมือนกันจะได้ไม่งงนะครับอย่างไคโดเนี่ยใช่ผมเล่นไม่ได้ผมก็เอามาเป็น sup ไม่มีปัญหาไคโดไม่มีปัญหาแต่สำหรับคนเช่นไปอัพโอเด้งเงี้ยโรเจอร์เงี้ย อาคาอย่างเงี้ย ยามาโตะเงี้ย แม่ใหญ่อย่างเงี้ย คือแบบเซโต้เงี้ยเซโต้ คือพอเล่นไม่ได้แล้วมันเป็น sup ไม่ได้ไง ประเด็นมันคือตรงนั้นพอมัน sup ไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่คุณควรจะได้ sup เพิ่ม คุณก็จะไม่ได้ไปด้วยนั่นแหละครับมันเลยเป็นประมาณว่า คือผมเลยเป็นคำตอบของผมแบบนี้คือแบบทำหลายตัวดีกว่าเพราะขั้นแรกเปอร์เซ็นต์ได้เยอะกว่าขั้นที่2ทำทีเดียวได้หลายสีกว่าขั้นที่3พอเล่นไม่ได้ก็เอาลงมาเป็น sup ก่อนอะไรเงี้ยคือแต่ผมจะไม่เอาเช่นแบบโรเจอร์เงี้ยผมไม่อัพแบบสุดเลยอันนี้จะไม่ทำแน่นอนเพราะว่า มันเป็น sup ไม่ได้นั่นเองดังนั้น ผมเลยอยากย้ำตรงนี้ก่อนที่จะจบคลิปว่าทุกๆครั้งที่ทำการจัด sup ตรงนี้ คำแนะนำเดียวที่ให้ได้คือเอา EX มาไว้เป็น sup ซะเหตุผลเพราะว่า EX เนี่ยถ้าสมมุติมันอยู่ใน sup เนี่ยคุณก็สามารถเล่น main หลักได้ถูกป่ะและคุณก็ยังสามารถเอามาเป็น sup ได้และสมมุติอย่างตรงนี้ก่อนหน้านี้เล่นไม่ได้ใช่ไหมแล้วอยู่ดีมัน buff มาเพื่อให้เล่นได้งั้นหมายความว่าคุณก็จะได้ผลประโยชน์ไปโดยทันทีเพราะสมมุติถ้ามันเล่นได้คุณก็แค่เอาขึ้นมาเล่น วันไหนเล่นไม่ได้ก็เอาลงไปไว้ที่เดิม นี่แหละครับคือคำตอบที่ผมให้ได้แล้วผมว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดเนาะเดี๋ยวขอตอบก่อนที่จะจบแล้วกันอีกนิดนึงคือมีคนถามว่าอ้าวงั้นอย่างแชงเขียวล่ะคือ ID ผมไม่มีนะครับแชงเขียวทีนี้มันมีคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ทำบูธ3ขั้น2ได้ไหมส่วนตัวผมมองนะแชงเขียวเหมาะสำหรับเล่นหลักเท่านั้นแต่ไม่เหมาะในการไปทำ sup ครับส่วนที่เหลือคุณลองจัด sup ดูสมมติว่าถ้าแชงตัวเนี้ยมันเป็น sup ได้ ก็เล่นเลยนะครับอย่างบิ๊กมัมอีกตัวหนึ่งก็คืออย่างสีแดงเนี่ยมันมี7 tag เนาะประเด็นคือถ้าคุณจะเอาบิ๊กมัมมาเป็น sup ก็ได้นะแต่คุณจะได้6 tag คือ tag มนุษย์เงือกออกไปก็จะเป็นดังนี้นะครับเอาบิ๊กมัมตัวแรกเข้ามา ตัวที่2จะเป็นยามาโตะก็ได้เป็นอาคาก็ได้เป็น อะไรอ่ะ สีแดงอ่ะเป็นหนวดดำก็ได้ที่เหลือก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันนะครับว่าจะเอา ตัวไหนเป็น sup หรือไม่เป็น sup นั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวผมเน้น tag เป็นหลักก่อนเอา tag ให้เยอะส่วนที่เหลือเอา EX มาเป็น sup ซะถ้าทำได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ จะไม่ปั่นตัวนั้น อย่างเช่นหนวดดำเหมือนกันคือตอนแรกผมกะเอามาแทนรอแบบนี้แต่ปัญหาคือหนวดดำมันดันเป็นโลเกียแล้วผมลืม เนี่ยครับมันเป็นโลเกียถ้าเป็นพารามิเซียเนี่ยได้เลยแต่ผมเชื่อว่าวันใดวันหนึ่งต้องมีเช่น อาจจะเป็นรอก็ได้นะครับคือต้องเป็นสายหมัดด้วยนะเป็นรอเป็นลูฟี่ ทั้งสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งหรือคิด ตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้ามาเป็นรุ่นชั่วร้ายและเป็นพารามิเซียแบบนี้แต่สายหมัดสีแดงจะเอามาแทนโซโลได้เลยครับ แต่ว่าต้องวันนั้นก่อนนะแต่วันนั้นมันยังไม่มีแต่ผมเชื่อว่าอนาคตมันมาแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะส่วนตอนนั้นเดี๋ยวค่อยอัพหนวดดำอีกทีนึงส่วนนี้ตอนนี้ก็อัพได้แค่แชงอ่ะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์เนาะ